เงินสนับสนุนในธุรกิจขายตรง เราต้องมาทำความเข้าใจกันให้ถูกต้องนะครับ เพราะโมเดลของธุรกิจเครือข่าย คือการเอางบ การตลาดที่เรามักจะไปใช้ในสื่อโฆษณา มาจ่ายให้กับคนก็คือการบอกต่อนะครับ นั่นคือการที่แผนการจ่ายผลตอบแทนของธุรกิจเครือข่าย วัตถุประสงค์คือสิ่งนี้ ในการตลาดมักจะมีระยะเวลารอคอยหลังจากที่เรา launch สื่อออกไปนะครับ ก็คือช่วงตั้งแต่หกถึงสิบสองเดือนโดยประมาณนะครับ โดย หนึ่ง เราจะเน้นให้กลุ่มเป้าหมายเริ่มรับรู้ และกลุ่มเป้าหมายจะเริ่มคิดว่า เอ๊ะ เขาเริ่มสนใจสินค้าตัวนี้หรือยัง และเริ่มหาข้อมูลเปรียบเทียบ รวมถึงการตัดสินใจซื้อ และถ้าประสบความสำเร็จสุดๆเลย ก็คือการที่ซื้อซ้ำ นี่คือกระบวนการตัดสินใจของผู้บริโภค แต่เช่นกันครับ มันก็มีทางลัด คือที่เราเห็นคนที่ผลิตภัณฑ์ที่เลือกใช้พรีเซนเตอร์ดังๆ ไอ้นั่นก็คือเขา shortcut ลงมาต้องทุ่มเงินลงไป ดังนั้นเราก็เลยจะเข้าใจแล้วใช่ไหมครับว่าจริงๆแล้วงบประมาณที่เอาไปยิงในโฆษณาและพรีเซนเตอร์ตรงนั้นแหละครับ เป็นส่วนที่เราเอามาจ่ายในแผนการตลาดก็คือว่างบเดียวกัน แต่เปลี่ยนวิธีการใช้เงิน เปลี่ยนช่องทาง ดังนั้นเราจะกลับมาในส่วนของเอ่อเงิน support เงินสนับสนุนของธุรกิจเครือข่าย เพราะว่าการที่คนเข้ามาทำธุรกิจเครือข่าย เขาจะไม่ได้มีรายได้ในทันที ดังนั้นงบสนับสนุนนะครับผมจะเอามาชดเชยรายได้ในส่วนเริ่มต้นนะครับ เพราะกว่าทีมงานจะทำแล้วรายได้จะเข้ามาบางทีมันมีระยะเวลาตั้งไข่ ซึ่งเป็นการตัดสินใจที่ยากจากการที่จะเปลี่ยนจากธุรกิจเครือข่าย ที่ตัวเองมีรายได้อยู่แล้ว เปลี่ยนมาเป็นตัวใหม่ การจ่ายเงิน support เลยเอามาตอบโจทย์อันนี้นะครับ จริงๆแล้วเป็นเงินที่ชดเชยนะครับ ในส่วนของค่าเสียโอกาสจากสิ่งที่เขาทำอยู่เดิม ดังนั้น เจ้าของธุรกิจที่จะต้องให้เงินสนับสนุนจะมีเรื่องที่ให้ต้องคำนึงนะครับ อยู่ประมาณ สามสี่ เรื่อง หนึ่ง ผลงานที่ผ่านมาในอดีต อันนี้ก็โอเค สิ่งที่เขาเคยทำมานะครับ เราสามารถตรวจสอบได้เช็คข่าวได้ สอง เจ้าของกิจการมักจะพลาดนะครับ ก็คือเรื่องของต้องแยกคนดีกับคนเก่งออกจากกัน การที่เราจะให้ธุรกิจเดินไปได้ บางทีในธุรกิจเครือข่าย การให้น้ำหนักไปกับคนเก่ง ก็มีความสำคัญมากกว่านะครับ เพราะหลายๆ ครั้งคนดีก็อาจจะไม่ได้ทำให้เราสามารถบรรลุวัตถุประสงค์ได้ สาม กำหนดขอบเขตการทำงานระยะเวลาวัดผลที่ชัดเจนนะครับ เพื่อจะไม่ได้เป็นปัญหาว่าเงินก้อนนี้ในช่วงเริ่มต้น กับผู้นำที่ยังไม่ได้มีผลงานชัดเจน แต่ว่าคุณอยากจะลองเสี่ยงดูนะครับ อยากจะวัดใจเป็นช็อตสั้นๆ สาม เดือนนะครับ หนึ่งถึงสาม เดือนถือว่าเหมาะสม ถ้า หนึ่ง เดือนเนี่ยสั้นไปแน่นอนนะครับผม ข้อสี่นะครับทำใจ เราไม่มีวันรู้หรอกครับว่าผู้นำท่านนั้นข่าวลือว่าเก่งขนาดไหน หรือข่าวลือว่าแย่ขนาดไหน เราจะไม่มีวันรู้ข้อเท็จจริงจนกว่าเราจะได้ทำงานกับเขา คนวางกลยุทธ์เก่งสื่อสารกับทีมงาน ซึ่งและทีมงานก็ยอมรับในการที่เขามีวิธีการทำงานแบบนั้นนะครับ ก็เลยดูเหมือนกับว่าเขารับเงินไปแล้วไม่ได้ทำอะไร แต่จริงๆแล้วเขามีเครดิตในการได้รับการยอมรับจากผู้นำระดับรองจากเขาลงไป แต่สิ่งที่จะเป็นปัญหาในกรณีนี้ก็คือว่าถ้าคุณเกิดไปเจอผู้นำที่กินหัวคิวอย่างเดียว ซึ่งมีจำนวนเยอะมากในประเทศไทย คราวนี้แหละครับ คุณจะไม่สามารถ control อะไรได้ เพราะดูเหมือนจะทรงดี ซึ่งผู้นำที่วางกลยุทธ์แล้วทีมงานให้การยอมรับกับผู้นำที่กินหัวคิว คุณจะไม่มีวันรู้เลยครับ จนกว่าจะได้ทำงานร่วมกับพวกเขานะครับ ถัดมานะครับ ขาลุย สี่จุดสอง นะครับ ขาลุยอันเนี้ยเช็คง่ายนะครับ เพราะว่าเขาจะ action ให้เราเห็นอยู่แล้ว ดังนั้นเหมือนกับที่นักการตลาดระดับโลกได้เคยพูดเอาไว้นะครับว่า งบโฆษณาที่ลงไปจะได้ผลแค่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ปัญหาก็คือว่าผมไม่รู้สิครับว่าไอ้ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นั้นมันคือตรงไหน ในธุรกิจเครือข่ายถ้าหากสินค้าหรือบริการดีจริงๆ จะช้าหรือเร็วความสำเร็จก็จะมาถึง แต่ที่เราเห็นว่าสินค้าดีแต่ไปไม่ได้ก็คือเงินทุนนะครับ อาจจะหมดก่อน แล้วนี่ก็อยากให้เป็นไอเดียสำหรับพี่ๆที่กำลังเอ่อเริ่มต้นธุรกิจเครือข่ายนะครับ ผมอยากเห็นธุรกิจเครือข่ายของไทยสามารถก้าวนะครับ เข้าไปอยู่ในระดับโลกได้มากขึ้นเรื่อยๆนะครับ วันนี้ก็ขอบคุณทุกคนครับ